สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเที่ยว ลอนดอน ตอนนี้อยู่ที่เอ่อเซ็นทรัลลอนดอนหรือว่าลอนดอนใจกลางเมือง วันนี้จะพามากินร้านกาแฟที่เจ้าของเป็นคนไทย แล้วก็ มาเปิดได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าคนกินเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่ แล้วก็เป็นร้านที่เนี่ยครับชื่อว่าไทยชามเคยเป็นร้าน คือเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องเอ่อการนวดไทยอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาพัฒนาธุรกิจของเขาให้ดีและดังมากขึ้น คือมาเปิดเป็นร้านกาแฟ สไตล์ไทยๆฝรั่งผสมกัน แล้วก็มีสูตรกาแฟเป็นของตัวเองที่แบบว่าทำแล้วแบบว่าคนฝรั่งกินแล้วชอบ แล้วก็คนเอเชียคนไทยเวลามาแถวนี้ก็จะต้องแวะมากินครับ อยู่ในโซนชื่อ Battersea ซึ่งข้ามสะพานไปตรงนี้ข้างหลังนี้ก็จะเป็นเชลซีเป็นกลางเมืองเอ่อลอนดอนละ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูในร้าน เดี๋ยวผมจะพาไปดูในร้านแล้วไปสั่งกาแฟ signature ของร้านดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้คือบรรยากาศหน้าร้าน เห็นไหม ก็นั่งข้างนอกได้อากาศร้อนมากวันนี้ลอนดอนฟ้าสีฟ้า ก็ปกติฝรั่งก็ชอบกัน อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในร้านกัน
Hi.
ฮัลโหล
What would you like, sir?
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ก็ อันนี้คือบรรยากาศในร้านที่เอ่อ เขาเพิ่งเปิดได้ประมาณ สองสาม เดือนนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีเอ่อ ขนม โคซองที่เขาทำสดทุกวันทุกวันจริงๆ เจ้าของร้านยืนยันว่าทำสดทุกวันแล้วก็ ขายหมดทุกวันด้วย เพราะฉะนั้นมันเลยสดทุกวันขายหมดทุกวันอร่อยจริง ชิ้นใหญ่โตโมโหลาน มีทั้งหลายแบบให้ดูนะครับโคซองอันนี้โคซองอัลมอนด์ของผมชอบมากจะหวานๆหน่อย อันนี้เป็น au chocolat ก็คือเป็นโคซองที่มีไส้ช็อกโกแลตอยู่นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีขายของเล็กๆน้อยๆคุกกี้อะไรประมาณนั้น แล้วก็ตรงนี้ก็มีคุกกี้สดทำเอง อ่าดู ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาขอสั่งอะไรนะพี่
Charms Brew Signature ค่ะ
Charms Brew Signature ก็คือ อันเนี้ย Charms Brew Signature ก็คือ
ใช่ค่ะ เป็นกาแฟนะคะ แล้วก็ผสมกับ oat milk แล้วก็มีฟองนมนะคะ
Oat milk ใช่ ฮะ โอเค
ก็มีอ่า mixed milk ด้วย
ได้ งั้นเดี๋ยวมาลองชิมดูแล้วกันว่ามันเป็น signature
พี่ พี่จะเอาเป็น oat milk หรือว่า normal milk คะ
เอาเป็นแบบ signature ก่อนดีกว่า signature จริงๆ
ได้ค่ะ
เขาทำจาก oat milk
ได้
ตัวผมเองอ่ะชอบนม แต่ว่าไม่เป็นไรลองดูแล้วกัน อะไรที่มันเป็น signature เราลองดูว่าเขาทำให้เราได้ยังไง เดี๋ยวถอดหน้ากากแล้วนะ
เพื่อสุขภาพค่ะ
โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็มาดูกันว่าเป็นยังไง ไม่ไม่ไม่กำลัง
จะเอาที่ปาดไหมล่ะ
กำลังจะพูดถึงแค่ว่า
อ๋อ เดี๋ยวพี่เอาที่ปาด
พูดถึงแค่ว่ามาตรฐานเฉยๆว่า
อ๋อ นึกว่าจะเอาที่ปาดเดี๋ยวเราทำให้ใหม่แล้วบางคนเขาก็อาจ
ไม่ไม่ไม่
เอาชาม Charms Brew Signature
เฮ้ย เราสั่งไปแล้ว
เหรอ เอาด้วย
เรียบร้อย Charms Brew Signature เดี๋ยวมากินกันว่าเป็นยังไง โอเค แล้วตอนนี้มาชิมกันดูนะครับ นี่ไทย Charms Signature กับบรรยากาศ สวยๆ กาแฟเป็นยังไง Wow, that's very good. Very, very delicious. Let me stir. เดี๋ยวขอคนก่อนจะได้ชิม ความเข้มข้นของกาแฟว่าเป็นยังไงบ้าง อืม Oh my god, very nice. รสชาติดีมากเลยเป็นถูกปากคนไทยด้วยครับ เพราะมันจะมีความเข้มข้น แล้วก็มีความหอมของถั่วกาแฟ อร่อยมากครับ ยังไงก็แนะนำนะว่าใครที่มาลอนดอนเนี่ย มาแถวเชลซีเนี่ย โซนที่คนรวยที่สุดในประเทศสหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับ ก็อยู่เชลซี แค่ข้ามสะพานเชลซีมาเดินเลาะมาตามสวนสาธารณะ Battersea ข้างหลังนี่เองชื่อ Charms Brew แวะมาซื้อกันนะครับ อร่อยมาก ยิ่งจะเฉพาะ คนไทยเราจะชอบกาแฟแบบนี้มาก ฝรั่งได้ชิมแล้วก็ติดใจแล้วก็กลับมาซื้อกันเยอะแยะมาก เข้มข้นอร่อยหอมมากนะครับ อืม